โฟกัสผิดที่โดยสิ้นเชิง ทำเอากระแสเรือจิ้นยังมีแรงสู้ต่อขึ้นมาในทันทีสำหรับนักแสดงสาวแจ็คกี้ ชาเคอลีนเหมือนที่ล่าสุดได้โพสต์ภาพถ่ายกับเพื่อนๆ โดยมีนักร้องหนุ่มปอ อรรณพทองบริสุทธิ์หรือปอ AF7 ยืนเคียงข้างร่วมเฟรมด้วย ซึ่งแจ็คกี้ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า กว่าจะรวมตัวกันได้อุกกาบาตก็มาต้อนรับเฉี่ยวหัวไปเลยครับเห็นทุกคนยกเว้นกี้ แต่งานนี้กลับถูกแฟนๆโฟกัสผิดจุดเต็มๆ เมื่อได้เลื่อนไปดูภาพที่สองเห็นแขนของแจ็คกี้และปอ อรรณพไขว้กันคล้ายๆโอบกอดอยู่ด้านหลังทำเอาใครหลายคนถึงกับคอมเมนต์สนั่น อาทิ เรือแจ็คกี้ปอยังไม่ล่มนะคะฉันพายอยู่ แขนเธอสองคนมันยังไงงองง มีคนแอบจับมือกันค่าคุณครู อุกกาบาตไม่เห็นแต่ฉันเห็นแขนเธอนั้นสองคน ข้าม friend zone หรือเปล่าคะเนี่ย มือเขาไขว้เขากอดกันอยู่เด้อ เป็นต้น